นักข่าวนี่หล่อชิบหายเลย
อืม
บ้าบอดูเกี้ยวนะ รถเครื่อง มอไซค์เนี่ย
ฮะ
ก็มาตามไปราชบุรีขึ้นรถไฟไปเนี่ยเสียขาดกี่บาทอยู่
ราชบุรีก็ประมาณ800มั้ง
น่ะ
ครับ
รถเดียวรถมีหลังสวนขึ้นได้ไหม
ตัวไหนนะ
รถมีหลังสวนไม่ได้
ตรงหลังสวนก็ได้
ได้นะ
ได้
เสียค่าระวางแล้วเนี่ย
ใช่ก็ทำใบส่งที่นี่แหละ
อ๋อ ทำไปจองเขาก็จัดการขึ้นเองเขา
ครับ เอาห่วงก่อน